นี้ได้มีการประชุมคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ในวาระพิเศษนะคะ เเราได้พิจารณาถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะจากสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามัน ถึงในสภาวะที่วิกฤตของประเทศในหลายๆด้านนะคะ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจทั้งทางด้านสังคมแล้วก็ด้านการเมือง นะคะซึ่งได้ก่อให้เกิดความทุกข์ยากแล้วก็เดือดร้อนให้กับประชาชนทุกหย่อมย่า แทบจะมองไม่เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยได้ใช้ความสามารถอย่างไรในการแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนแล้วก็ความทุกข์ยากของประชาชน ให้ บรรลุผลหรือว่ามีประสิทธิภาพนะคะ ประกอบกับ สิ่งที่ เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่ฝ่ายค้านได้ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นก็จะเห็นว่า มีทั้งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน มีทั้งเรื่องของ เอ่อ การ ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวความบกพร่องความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลในการบริหารประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจที่วันนี้ก็นับวันก็แย่ลงทุกวันนะคะ ทั้งเรื่องของปัญหาการแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตนะคะอย่าง โควิดซึ่งก็เป็นมาตรการที่ออกมาแต่ละครั้งก็สับสน แล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั้ง ประชาชนคนไทยเองทั้ง ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศนะคะ แม้แต่ในเรื่องของหน้ากากอนามัยนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เล็กที่สุดเรื่องที่ง่ายที่สุดที่ควรจะสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ ใน ด้วยตัวเองไม่ใช่ไปรอการแจกนะคะไม่ได้หมายถึงการแจกแต่การเข้าถึง ด้วยตัวเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะหาอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองได้การแก้ไขปัญหา การควบคุมการ ระบาดจากภายนอกประเทศนะคะก็สับสนเดี๋ยวกักตัวเดี๋ยวไม่กักตัวเดี๋ยวกักอยู่กับบ้าน นะคะรวมทั้งการควบคุมการระบาดภายในประเทศเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความมั่นใจเลย และก็ยังมีปัญหาภัยแล้งซึ่งไม่สามารถแก้ไขแล้วก็ไม่ได้แก้ไขให้ประชาชนในชนบทซึ่งทุกข์ยากวันนี้น้ำโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่กันสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งไม่สามารถที่จะ รองรับแม้แต่ทั้งการอุปโภคบริโภคในหลายพื้นที่แล้วไม่ใช่น้ำเพื่อการเกษตรอย่างเดียวนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันซึ่ง คณะกรรมการซึ่งมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซึ่งมีท่าน ชัยเกษมนะคะเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชุดนี้เนี่ยท่านก็ได้รวบรวมเรื่องในที่เราอภิปรายไม่วางใจแล้วก็ให้ พรรคแล้วก็ให้สสของพรรคดำเนินการในการยื่นทางกฎหมายนะคะยื่นเอาผิดทางกฎหมายเนี่ย ในทุกมิติเนี่ย กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดต่อไปนะคะดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าการที่ พลเอกประยุทธ์นะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาใดๆได้แล้วก็มุ่งสืบทอดอำนาจนั้นเนี่ย เป็น ถือว่าเป็นสิ่งที่ วันนี้เนี่ยมันได้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองณขณะนี้ถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ ประชาชนรอการแก้ไขแต่ไม่ได้รับ การดูแลการแก้ไข ด้วยรัฐบาลที่มีความสามารถด้วยรัฐบาลด้วยนายกที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ มีฝีมือในการบริหารจัดการในปัญหาใดๆเลยนะคะทั้งเศรษฐกิจทั้งสภาพความเป็นอยู่ความปลอดภัยของประชาชน วันนี้ จะขอเริ่มจากเรื่องของการสืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนนะคะว่าเราจะมีการดำเนินการในด้านกฎหมาย ที่ดำเนินการไปแล้วและจะดำเนินการต่อเนี่ยเรื่องใดบ้างนะคะ เชิญท่านอาจารย์เกษม
ได้เดี๋ยวผม ขอไปฮะ ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับเดี๋ยวทางพรรคเพื่อไทยนะครับโดยท่านชัยเกษมนะครับมอบหมายให้ผมได้ แถลงข่าวนะครับกรณีที่มีการดำเนินการตามกฎหมาย นะครับภายหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ขณะนี้นะครับเรามีผู้อภิปรายสามท่านด้วยกัน นะครับที่ได้ดำเนินการยื่นหนังสือผ่านท่านประธานสภานะครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้วินิจฉัยไปเป็นที่เรียบร้อยดังต่อไปนี้นะครับ กรณีที่หนึ่งครับเป็นกรณีเรื่องของการอาศัยบ้านพักหลวงนะครับซึ่งผู้อภิปรายก็คือท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ ได้มีกระบวนการของการยื่นหนังสือผ่านท่านประธานสภา เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้น วินิจฉัยสถานภาพของพลเอกประยุทธ์ นะครับว่าการพักอาศัยในบ้านหลวงดังกล่าวนั้นถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับแล้วก็ถ้าหากขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยจะทำให้สถานะของการเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นั้นสิ้นสุดไปด้วยหรือไม่นะครับกรณีที่หนึ่งนั้นยื่นผ่านท่านประธานสภาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อย นะครับกรณีที่สองเป็นกรณีเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างระบบไบโอเมตริกนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ผู้อภิปรายที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ นะครับซึ่งขณะนี้ได้ยื่นหนังสือรายละเอียดข้อมูลตามที่ได้อภิปรายนะครับผ่านท่านประธานสภาไปยังปปช.ไปที่เรียบร้อย นะครับเพื่อให้ปปช.ได้ดำเนินการตรวจสอบการทุจริตประพฤติผิดมิชอบของพลเอกประยุทธ์และผู้เกี่ยวข้องต่อไป นะครับนอกจากนั้นท่าน ประธานนะครับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ที่รับผิดชอบเรื่องนี้คือท่านชัยเกษมนะครับก็กำลัง ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับการ ส่งรายละเอียดดังกล่าวนะครับเรื่องเดียวกันนี้ ให้กับทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับได้ช่วยเข้าไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าวอีกหน่วยงานหนึ่ง ต่อไปฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องที่ท่านสรัญวุฒิสรัญเกรตนะครับท่านได้อภิปรายไว้ จะมีอยู่สามประเด็นนะครับที่เป็นเรื่องประพฤติผิดมิชอบเนี่ยนะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์นั้นละเว้นไม่เสียภาษีให้รัฐนะครับเรื่องที่สองก็คือพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับไม่บังคับ ให้มีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มกรณีฟิลิปมอริสนะครับและกรณีสุดท้าย ก็คือพลเอกประยุทธ์มีพฤติกรรม ที่เชื่อได้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับการทุจริตการจัดซื้อรถหุ้มเกราะจากประเทศยูเครนนะครับซึ่งทั้งสามเรื่อง นะครับท่านผู้อภิปรายก็คือตัวของท่านสรัญวุฒินะครับได้ยื่นข้อมูลรายละเอียดถึงประธานสภาไปยังปปช.เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบแล้วเช่นกันนะครับนอกจากนี้นะครับท่านประธานยังเรียกประชุมแล้วก็ ยังมีกรณีอีกอีกหลายประเด็นอีกหลายเรื่องนะครับที่คณะทำงานด้านกฎหมายกำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งถ้ามีการยื่นตรวจสอบในเรื่องใดเพิ่มเติมนะครับทางพรรคเพื่อไทยเองก็จะแถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปครับ
ก็คงมีประเด็นที่ได้หารือกันอีกประเด็นก็คือว่า เพราะเหตุใดการบริหารงานของรัฐบาลนี้ จึงล้มเหลวโดยสิ้นเชิงทั้งๆที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จมาห้าปีในสมัยคสช.จนต่อมาถึงรัฐบาลปัจจุบันที่ท่านประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราสรุปกันประการหนึ่งซึ่งก็จะสอดคล้องกับความเห็นทั่วไปหรือแม้แต่วันที่เราได้เปิดเวทีในเรื่องเศรษฐกิจที่ดอกเตอร์วีรพงศ์รามางกูลท่านได้มาพูดเนี่ยก็คือว่า พอเป็นการสืบทอดอำนาจเนี่ยผู้ที่มาเป็นหัวหน้ารัฐบาลไม่ได้มาจากประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ความเข้าใจความรู้สึกนึกคิด ต่างๆที่จะรับใช้ประชาชนเนี่ย อาจจะมีไม่เพียงพอที่สำคัญก็คือว่าการไม่รับฟังผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะความเห็นต่างเลยเพราะสังคมมีปัญหาหลากหลายมากมายต้องรับฟังผู้คนที่หลากหลายต้องนำเอาความคิดข้อเสนอต่างๆมาดำเนินการ ก็ไม่ได้สนใจในสิ่งเหล่านี้เท่าที่ควรจะเห็นว่าปัญหาจากที่เรื่องง่ายก็เป็นเรื่องยากเรื่องที่ควรจะดีขึ้นก็ยิ่งแย่ลงนี่ไม่นับกรณีที่ โคโรนาไวรัสเข้ามา คือแม้ไม่มีโคโรนาไวรัสก็นับว่าแย่อยู่แล้วพอมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยแทนที่จะพอเอาไหวก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับดังนั้นเราก็เห็นว่าที่เราได้สัมมนากันได้พูดกันไปเมื่อวานนี่คือว่าหัวใจใหญ่ที่สุดก็คือตัวกติกาหรือบ้านคือรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เขียนขึ้นมาก็เพื่อให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเพื่อสอบสืบทอดอำนาจถ้าตราบใดยังเป็นเช่นนี้อยู่เนี่ยบ้านเมืองจะแก้ปัญหาไม่ได้เลยเพราะว่ากลไกในรัฐธรรมนูญนั้นมันพิกลพิการทั้งหมดผมคงไม่ลงรายละเอียดนะหลายท่านนักวิชาการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้พูดจาไปมากมายแล้วนั้นสิ่งนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่พลเอกประยุทธ์คงจะต้องพิจารณาตัวเองว่าท่านจะสมควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่และพี่น้องประชาชนทั้งประเทศต้องช่วยกันผลักดัน ให้มีรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่ร่างโดยประชาชนเห็นชอบโดยประชาชนถ้าเรามีอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศจะเดินหน้าไปได้เพราะว่า ยุคปัจจุบันเนี่ย มันเป็นยุคที่ต้องฟังกันทุกฝ่ายไม่ว่าเขาจะเห็นอย่างไรจะได้รู้ว่าปัญหาคืออะไรตรงกันหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน นะฮะการที่จะปล่อยไปแบบนี้ต่อไปเนี่ยบ้านเมืองจะไม่มีอนาคตอย่างแน่นอนงั้นในคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยจึงเห็นว่าตั้งแต่สืบเนื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจมาเราพยายามติดตามต่อที่เราได้กล่าวหาไว้ว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้อง ขณะเดียวกันก็เห็นว่าถ้านายกรัฐมนตรียังเดินต่อไปอย่างนี้บนกติกาซึ่งสืบทอดอำนาจอย่างนี้บ้านเมืองยิ่งไม่มีอนาคตครับก็ฝากพวกเราช่วยกันในสิ่งเหล่านี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ จากหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเราไม่ได้เห็นการปรับปรุงการทำงานของนายกรัฐมนตรีแต่ประการใด แต่ การดำเนินงานในปัจจุบันเนี่ยได้พบแต่ความ ล้มเหลวนะคะในการแก้ไขปัญหาทุกด้าน ทั้งในด้านเศรษฐกิจแล้วก็ในด้าน คุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะประชาชน พึ่งหวังอะไรไม่ได้กับรัฐบาลนี้และรัฐบาลบริหารจัดการทุกปัญหาอย่างผิดพลาด ล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพแล้วสืบเนื่องจากปัญหาทุจริตที่ได้มีการอภิปรายไว้แล้วเนี่ยนะคะเราจึงเห็นว่าวันนี้ถึงเวลาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องแสดงความรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาใดๆให้กับประชาชนได้เลยนะคะโดยเฉพาะวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตในด้าน โรคระบาดอย่างโควิดหรือวิกฤตในเรื่องของ ภัยแล้งซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนใหญ่ทั่วเกือบเกือบทั้งประเทศแล้วนะคะ แล้วจาก ความ ทั้งหมดเนี่ยวิกฤตที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยปัญหาใหญ่ที่มีอยู่ อย่างเรื่องรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องการสร้างให้เกิดความเข้าใจในประเทศเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลยดังนั้นมันถึงเวลาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ ผิดพลาดล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพแล้วก็สิ่งที่เกิดการทุจริตในหลายหน่วยงานเนี่ยนะคะ ซึ่งส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะถึงเวลาที่พลเอกประยุทธ์ต้องพิจารณาตัวเองแล้วก็เรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลนะคะว่าการร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลที่ ไม่สามารถบริหารจัดการแก้ไขปัญหาใดๆให้กับประชาชนได้เลยนั่นนะมันจะเกิดประโยชน์อย่างไรนะคะเรียกร้องจิตสำนึกของพรรคร่วมรัฐบาลที่จะ พิจารณา ในเรื่องของการยังสนับสนุนรัฐบาลที่ ไม่สามารถ แก้ไขปัญหาใดๆให้กับประชาชนอยู่ต่อจะมีประโยชน์อย่างไรนะคะก็เป็น ข้อเสนอแล้วก็ความเห็นนะคะจาก คณะยุทธศาสตร์ที่ได้มีการพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
มีคำถามจากท่านสื่อมวลชนไหมครับ
อย่างนี้ค่ะเราคงยังไม่ได้ไปมองถึงตรงนั้นแน่นอนนะคะสิ่งที่เราสะท้อนวันนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่ตัวแทนของประชาชนก็คือสสของเราเนี่ยได้รับเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนอย่างต่างจังหวัดก็เจอหนักก็ทั้งภัยแล้งและตอนนี้ไปกลัวโควิดอีกจากแรงงานที่กลับไปแต่ละจังหวัดแล้วไม่มีมาตรการในการควบคุมที่ดีพอนะคะเอ่อก็หวาดผวาไม่นับรวมเศรษฐกิจที่มันซบเซามานานแล้วเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยความรับผิดชอบตรงนี้อยู่ที่คนคนเดียวก็คือนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะรับผิดชอบอย่างไรจะพิจารณาตัวเองอย่างไรขณะเดียวกันแน่นอนองค์ประกอบที่สำคัญก็คือพรรคที่ไปสนับสนุนนะคะ พลเอกประยุทธ์นั้นวันนี้ เชื่อว่าทุกคนมีสส ทุกคนได้รับเสียงสะท้อนเหมือนกันนะคะ จะพิจารณาอย่างไรที่จะสนับสนุนรัฐบาลที่ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดๆให้เลย ไร้ประสิทธิภาพแบบนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบที่สื่อมวลชนต้องไปถามพรรคร่วมรัฐบาลนะคะแทนประชาชน ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ